สบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้อาหารน้องมังกรเปลี่ยนพี่น้องเอ๋ย เป็นเผาปลาแล้วก็ลวกผัก
ฮัลโหล
อยากกินแต่ผัก
อืมกินหางมันที่หยำกรอบกรอบ
เมื่อกี้นี้กินผักบ่
กินหางปลา
<laughs> เมื่อกี้นี่ได้
โอ้ย
เออ โอ้ย เจ้าก็เห็นให้มันตอนใหญ่เลยลูกเลี้ยวหาก็บ่เห็น ขนาดข้อยเลี้ยวหายังบ่เห็น
มันฮ้อน มันฮ้อนยังไงนี่สวัสดีป้าลุง
ถูหญ้าลูกถูหญ้ามังกร
ไปรายงานหน่อยเยอะ
อ๋อแม่ดาวครับแม่ดาวส่งเข้ามา อ่าสนใจงานอะไรคะลูกขายของหรือว่า อ่าขายของตลาดหรือว่าหรือว่าร้านอาหารคะ
อืมเราสิหางานให้บ่
เราก็ถามมึงก่อน
ตลาด เออนั่นแหละ
ไปแบกของค่ะคุณแม่
นี่อ่ะลูกอ่ะ อันนี้นี่ผักหลานเนี่ย
แล้วว่าหรือว่าแต่งงานแล้วเราทำทำมาทำ
อ่ะตอนตอนพอพอถ่ายคลิปก็คือว่ากินอยู่ผักอะ มาถ่ายคลิปปุ๊บผักก็เอาไม้เขี่ย นี่นี่นี่ นี่นี่ปลาหลานนี่ เออพูนโอ้มีอยู่พี่น้อง ลวกผักกับปลา แต่กินแต่ผัก
นี่ลูกนี่นี่
อ่ะอยากได้ก็เอาเองโลดเอาเองโลด
มันกะ กินข้าว
เอาให้แม่ใช้ตะเกียบนะลูก หลากินปลานะ เอาเชืองเชืองให้ใหม่นะ
เรานะ
มีแนวเล่นแล้วโอ้ย อาหารแลงพี่น้อง ขอบ ขอบใจเนาะแม่ตาเพิ่นได้ปลา คอแล้วก็ปลาดุกมาผาก แล้วก็พ่อดาน้องมังกรก็ได้ปลาดุกมาผาก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพอตาพอตานี่คือใครวะ
อย่า
พอตาน้องมังกรนี่คือใครวะ
โอ้พูนพูนพูนลูกไปพูน
บอก
พูน
โอดา
พอตา
พ่อดา
อืมนี่หมูขอจ้า
เออ
อ่ะปิดจ้ะลูกก็เหลื่อมตา
ดา ขอล่างแล้วก็ลุงตุ้ย
พ่อใหญ่พามก็ได้ปลาซิวแล้วก็ปลาดุกให้ มื้อนี้เป็นมื้อของปลา ลูกข่อยเพิ่นเลือกกินแต่ผัก ข้าวบ่กินเลยบ่เฮ้ย
โอ้ท่าท่าท่า
มามาพอป้อนมา กินข้าวกับปลานี่ลูก อันนี้นี่ละละ ละ เนี่ย กินแต่ผักบาด เนี่ยลูกอะ บัดตอนพอปิ้งเพราะว่า เอามาเอามา มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันง่ายๆเลยมื้อนี้ มีแกงปลาพร้อมเนาะพอดาเอามาให้แต่ว่า ไว้ให้ลุงกับชาวเอื้อยกินเฮาสิกินกับตัวนี้แหละ ปลาตัวเดียว เออลูกก็กินผักเออเฮ้ยเก่ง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  เอาสิไปใส่บัดนี้ คนเก่งสิไปใส่ มาลงมานั่งลงมานั่งพี่
แจ่วนี่แหละแจ่วเผ็ด
ลงมานั่งนี่ลงมานั่งนี่
มามา
มามาพอป้อนมา มานั่งมาพอมามานั่งมาพอมา
ไปนั่งตัก ได้ไหม
มาบ่ โอ้เฮ็ดคือหลายมังกรเลยคนบ่มา นี่อ่ะ
เผ็ด
อันนี้นี่เออเจียวนะบ่
อืมเอากินมา
มีแต่ปลา
บังคับได้ผงมันหยัด เจ้าหนึ่งก็มาเกาะขี้
อันนี้
คนบ่อยากก็สิบังคับ อย่าบังคับมันเนี้ยมันอยากมันก็กินมัน เฮ้ย
ฮัลโหลอะ
อย่างนั้นมันหยันกินหยันพัก
กินแต่น้ำผัก มาเด้อพี่น้อง
มึงก็เจียวกูจะ หมอยังเต็ม
เย็น
อืม เผ็ดเผ็ด มันไม่เหลือมึงสาเอาบ่ เอามาลูก
ปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง เออกินแต่ผักอะไร บัดปลาเขาบอกกิน คิดให้แน่เว้ยโอ้นะลูกก็จนได้ดึงเอาเอง
นี่ละนี่นี่นี่ห้องแก้วนะแม่เอาให้นะ
อย่างไรต้องมาเอง
เอาให้ใหม่เลยเด้
จนได้ดึงเอาเอง เบิ่งเบิ่งพอสิเอาให้เออแมวให้เลยดิ ถูกว่าจะเก่งเลย มันหวาน
แถวเฮ้ยแถวนี่หมอกำลังออก
แขวกกนะ อือเออแมงเมาแมงเมา ผักแป้งนัวพี่น้องมันหวาน <laughs> ป้าดยัดเขาจนว่า
อ่า
โอ้
แล้วก็ผิดได้ว่ามีกล้อง
มันก็คืออ๋อ มันก็คือแบบ มันก็ทุกยาก
กระยางมันกระยางมันยี่เนี่ยยังปิดไพ่
อืม
โดยโดย
อืมหยอมกินจนเปย์สุดเลย
อืม มัน เนี่ย
อืม
มันคนอยู่แถวเนี่ย
อืม อืม
เปิดพัดลม
แมงเมากระยามันลูกกระยามัน กระยามันกระยามัน นกเขาบ่กิน
อืมกิน ลองสดบ้าง อืมอืมเผ็ดลูกเผ็ด มันเผ็ดมันเผ็ด พอเอาบ่วงมาให้แม่เด้อ บ่วง มันเผ็ด
อยู่สดยังเลยนะ
อันนั้นพอหมด
นี่เดียว โอ้
อันนั้นไปตาเกี่ยว
ผักครับ เอาคือว่าแมวให้มากี่ปทิมเลยพี่พี่ อยากชดผักบาท จับกินรถ ไม่เอา อย่าชดได้
มีข้าวเจียว
อืมเขาเยอะอ่ะ เขาเยอะ
เอา ไป
อืม หมุนเองก็เป็น อ้าวโอ้ ไปล่างไปล่าง ไปล่างไปล่าง แม่ บวงลงแจวมาแล้ว เอาไปล่างปะไปล่างปะมือจะลงพ่อ
เอาไหมเอาไหมปะ เอาถ้วยใหม่ปะ
รับการใช้เงินนะครับ ขอบคุณนะครับ รับงานสื่อนะครับ เงินรายได้สองนะครับ ราคาสิบสี่แสน ในการสืบสานรายได้
เดี๋ยวพี่น้อง
โอ้ น่าสนใจนะ คะ
ลาและพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี